นั่นมันปลายฝนแล้วนี่นะปลายฝนมันเป็นอะไรนะโอ้ยต้องลงไปดูแล้วโอ้ย โดดเลยแม่งไปเล่นกายกรรมอยู่ละไม่นะไม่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  ปลายฝนเอ้ยนั่นใครอะ แค่อยากรู้เหรอว่าฉันเป็นอะไรแกทำอะไรแฟนฉัน อะไรแฟนฉันไม่แค่ แค่นี้ก็หมดสิ้นละไม่เห็นต้องยากเลย ไปจ้ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปโรงพยาบาลแล้วกันนะโอ้ยเบลล่าของพี่ เออเออจะเป็นอะไรมากวันนี้เอ้ยโรงพยาบาลอยู่ทางนี้เนี่ยเบลล่าของพี่เออ เฮ้ย อิสาเว้ย ทำเหมือนกะหรี่ไปไม่ได้ มีดู มีดู ใช้พลังวิเศษได้อยู่แล้วนะเนี่ยพลังวิเศษของฉันยอดเยี่ยมจริงๆนี่แกฉันอิสาอีปลายฝนว่ะแม่งทำเหมือนกับลูกคุณหนูเลย ชื่อแกชื่อแท้แกชื่ออะไรเหรอวะสองคนน่ะผมเขียวชื่ออะไรเหรอ ชื่อว่า ตามน ส่วนผมฟ้าล่ะชื่อหงทองจ้ะ เฮ้ยฉันอิสาจริงๆเลยอีปลายฝน งั้นคืนนี้ถ้ามันกลายเป็นไหนเนี่ยแกบอกแกสอบถามให้หน่อยนะโอเค ในที่สุดก็หายจากโรงพยาบาลสักทีอ้อยก่อนจะออกมาเมินตาดูโลก ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย โอ้ย เออ เธอเป็นใคร นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นใครเหรอ อะ อะเธอออกไปได้แล้ว ฉันยังไม่ฉันยังเกลียดเธออยู่ อุรัสยาเธออย่าพูดแบบฉันสิ พูดไม่ได้อ่ะ ก็เธอมาแย่งแฟนฉันสิ อ้าวนั่นไม่ใช่แฟนเธอ เธออย่าเธออย่าคิดว่าเขารักเธอเหมือนที่เธอรักเขานะ ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ งั้นเธอก็ตายตรงนี้แหละ ไม่อ้าย อ้าย นี่แกค่ะฉันเพิ่งจะสาวหักเองนะ เฮ้ยเรื่องของแกดิ ไม่ใช่ชีวิตฉันแกก็อย่ามาเสือกได้ปะ โอ้ย ก็แค่เนี้ยนอนแบบนี้มันก็เสร็จละ กลับบ้านดีกว่ากู <laughs> ในที่สุดก็จับแกได้นะ ฉันถามแกหน่อยเถอะ แกเป็นอะไรกับเปียเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ฉันแค่เป็นแฟนเขาอะแกรู้ไหมว่าเขามีคนชอบอยู่แล้วอะ แกก็อย่ามาเสลอนะ ไม่ได้เสลอไม่ได้ พี่เบียร์ฉันถ้าพี่เบียร์กลับไปตอนไหนนะและอีเนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้นะ แกเนี่ยก็มีสิทธิ์แค่มองฉันกับพี่เบียร์เล่นด้วยกันแค่นั้นแหละ ไปสารภาพรักต่อหน้าเขาก็ไม่กล้าอะไรนะ และฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าพี่เบียร์เนี่ยเขาซี้หน้าสาบแช่งแก รวมถึงตอนที่แกด่าฉันอยู่เวที แล้วก็อยู่ระเบียง ห้องห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่ระเบียงอีกอันหนึ่ง ห้องห้าสองก็ด่าฉันว่าอีห้าปลายฝน ที่จะเสลออะไรอีก ตอนฉันนั้นวิ่งอะไรวิ่งเล่นกับคนนั้น และตอนวิรกรเนี่ยยูฉันเนี่ย คนนั้นน่ะเขาแกเลิกเล่นกับฉันไปแล้วเว้ย อ่า งั้นเหรองั้นเบียร์เขาก็ไม่มาช่วยแกหรอกนะ กูรู้แล้วว่าอีเด็กเหี้ยนี่เหรอ มาทำให้แฟนกูเป็นแบบนี้ พี่ พี่เบียร์ ฝนมานี่ ต้องไปยุ่งกับพวกเด็กนั้นหรอก ไม่ค่ะพี่เบียร์หนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราแค่มาคุยกันเฉยนะคะ คุยกันหรือตีกันแน่ ฮะ เลิกมายุ่งซะ ฉันจะพา น้องปลายฝนไปนอนพักละ และก็จะไม่มาโรงเรียนนี่อีก ไม่นะคะพี่เบียร์ ตัวอย่างตอนจบ นี่ เด็กไก่เลย นี่ ปล่อยลูกของฉัน ลูก เฮ้ย เผลอพูดนะ ใครไปกันด้วยไหมล่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องสาวหลายใจ ซึ่งดูทุกคนเนี่ยก็เหมือนจะหมั่นไส้ อุรัสยามากเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสุดเกเรของเขาด้วย ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ติดตามได้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เย้